สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง4หางนะครับนี่ก็มาแล้วนะครับกับตู้สุ่มเคียวราคุชุนซุยนะครับอันนี้เป็นของเซิร์ฟที่เปิดตั้งแต่วันแรกเลยที่เกมเปิดนะครับก็คือวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะครับซึ่งถ้าเซิร์ฟใครเปิดหลังวันที่ 18 นะครับเช่นเปิดวันที่ 20 เงี้ยนะครับก็เราก็ต้องจะรออีก 2 วันอะไรเงี้ยครับเปิดวันที่ 21 ก็ต้องรออีก 3 วันตู้ชุนซุยก็จะไปเข้าที่เซิร์ฟของท่านนะครับมาพูดถึงกิจกรรมที่เข้ามาพร้อมชุนซุยก็คือกิจกรรมใช้จ่ายหยกนะครับกิจกรรมนี้ก็มาจนได้นะครับก็หลายคนอาจจะคิดสงสัยอยู่ว่ามันจะมาจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้เซิร์ฟเราก็มาจนได้นะครับใช้มากสุดถึง 60,000 หยกนะครับเราก็จะได้หยกคืน 600 ทุกการใช้ 2,000 นะครับเนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับผมในส่วนของกิจกรรมใช้หยกนะครับมันมาแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะไปสุ่มชุนซุยกันเลยนะครับในส่วนของตู้ชุนซุยนี่จะไม่มีเศษของอุราฮาระหรือว่าซันเงสึนะครับเผื่อใครกำลังตามหาเศษของ2ตัวนั้นมันจะไม่มีในตู้นี้นะครับอันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนสุ่ม50 ครั้งเพื่อที่จะได้ชุนซุยมาเป็นตัว1ตัวเลยนะครับก็ เราก็ได้เศษจากการสุ่ม50 ครั้ง25 เศษใช่ไหมครับแล้วก็รับจากกล่องนี้อีก6อันนะครับ6เศษก็จะกลายเป็น31เศษก็รวมกันได้เป็น1ตัวพอดีนะครับ โอเคเราไปเริ่มกันเลยครับสุ่ม10 ครั้งแรก เนี่ยครับมันก็การันตีเศษเคียวราคุทุกการสุ่ม10รอบนะครับผม และการสุ่ม10ครั้งเนี่ยก็การันตีได้ตัวละครเป็นตัวเลย1ตัวนะครับแต่อาจจะเป็นเรท SR หรือว่า SSR ก็ได้นะครับแต่ตัว UR นี่ไม่มีนะครับไม่มีโอกาสได้เป็นตัวจะได้แค่เป็นเศษตัว UR ของตู้นั้นๆเท่านั้นนะครับ เนี่ยครับก็ได้ตัวละครนะครับโอเคไปต่อเลยครับ โอเคเดี๋ยวครั้งต่อไปนี่จะเป็นรอบที่50แล้วนะครับในรอบที่50นี่ยังการันตีตัว SSR 1ตัวอยู่นะครับเหมือนตู้ปกติเลยนะครับ เนี่ยครับจะได้ตัว SSR 1ตัวนะครับตอนรอบที่50 100 150 200ทุกๆ50รอบอะครับจะได้ตัว SSR แน่นอนการันตี1ตัวนะครับ นี่เราก็สุ่มครบ50ครั้งแล้วนะครับแล้วเราจะไปลองดูว่าเราจะได้ตัวละครยังไงนะครับนี่แล้วก็มารับเศษตรงนี้ครับ รับเศษ ได้6เศษนะครับจาก50ครั้งเนี่ยครับ นี่ครับ 31/30 เราก็กดผสมได้เลยครับก็จะได้เคียวราคุมา1ตัวแล้วนะครับนี่ พอเราได้เคียวราคุมาก็มากดตรงกิจกรรมนี้ได้นะครับก็กดรับนะครับตัว2ดาวก็ได้ของตามที่มันบอกนะครับ3 4ดาว5ดาวจนถึง7ดาวนะครับมันก็จะมีของให้รับ แต่ว่าของมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องอัพ3ดาว4ดาวเพื่อมารับอะไรพวกนี้นะครับไอ้สมุดพวกนี้ตาพวกนี้เรามีโอกาสหาได้จากช่องทางอื่นอยู่นะครับผมแต่อาวุธนี่ มันก็ต้อง 5-6 ดาวเลยนะครับถึงจะได้มาแต่เราก็ยังไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นก็ได้ครับเดี๋ยว มันจะมีตู้บนเป็นตู้สุ่มอาวุธมาให้หาอยู่นะครับถ้าใครอยากได้ก็รอจนถึงตอนนั้นจะคุ้มกว่านะครับแล้วก็อย่าลืมไปรับกิจกรรมใช้จ่ายกันนะครับผม บางคนถามว่าสุ่มไป50รอบแล้วทำไมถึงไม่ได้รับอันที่คืนตรง 10,000 หยก ซึ่งการที่เราสุ่มนะครับบางทีเรามีเหรียญไอ้โทเค็นสุ่มเนี่ยติดตัวใช่ไหมครับมันจะไม่ได้นับเหรียญโทเค็นเป็นการใช้หยกนะครับเช่นเราสุ่ม10ครั้งใช้10เหรียญเนี่ยนะครับมันก็จะไม่ได้ว่านับเราใช้หยกไป 2,160 นะครับ มันจะเป็นการใช้หยกศูนย์แล้วก็ใช้โทเค็นทั้งหมดนะครับ ซึ่งเกมมันก็ไม่ได้นับว่าเราใช้หยกนะครับเราก็เลยใช้ไม่ได้ครบ 10,000 นะครับแต่ถ้าใครไม่มีเหรียญโทเค็นเลยมาสุ่มล้วนๆเลยมันจะได้รับในส่วนการใช้10,000หยกแน่นอนครับเพราะว่าการสุ่มสดๆเลย50ครั้งเนี่ยมันใช้ 10,800 เพชรนะครับ แล้วตรงตู้ชุนซุยนะครับ ตรงที่กดรับกล่องนี่นะครับมันจะตอนรอบที่100ครับมันจะมีอันนี้ให้ครับผมเป็นแพ็คเลือกเศษ SSR นะครับก็เราจะเลือกตัวไหนก็ได้นะครับใน SSR เนี่ย ได้เศษ20เศษนะครับ หลายคนถามว่าเราจะสุ่มให้ครบ100ครั้งเลยเพื่อมารับอันเนี้ยจะคุ้มหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะไปคำนวณให้ดูนะครับว่ามันคุ้มกับเพชรที่เราจะเอามาสุ่มหรือเปล่า แล้วเราก็จะมาพูดในส่วนของคนที่ถามว่าควรสุ่มให้ครบ100รอบไหมนะครับก็คือสุ่มเพิ่มอีก50รอบ ผมจะมาคำนวณมูลค่ามันให้ดูนะครับ สุ่มเพิ่ม50รอบเนี่ยเราจะใช้ 10,800 หยกนะครับแต่ว่าจากกิจกรรมใช้จ่ายคืนมาเนี่ยเราจะได้คืนมา 3,000 หยกนะครับซึ่งสรุปแล้วเราก็จะใช้ไป 7,800 นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับอย่างแรกที่เราจะได้จากการสุ่มเพิ่มอีก50รอบนะครับก็คือเศษชุนซุยอีก29เศษ ผมนับว่ามันเป็นเศษแดงนะครับเศษแดงราคามันจะตกอยู่ที่240นะครับในร้านค้าเซเรเทมันจะลด 5% 10% นะครับผมก็เอาลด 10% เป็นตัวตั้งนะครับโดยรวมแล้ว29เศษเศษแดงเนี่ยถ้าเราซื้อในร้านค้าเซเรเททุกวันทุกวันเนี่ยจะใช้ 6,264 หยกนะครับ ส่วนที่2นะครับส่วนที่2เศษ SSR 20 เศษเราเลือกได้นะครับว่าจะเอา SSR ตัวไหน ผมตีมูลค่าจากร้านค้าอุราฮาระนะครับเศษ SSR เนี่ยมันจะขายประมาณเศษละ50หยกนะครับ20เศษก็ 1,000 หยกครับผม ส่วนต่อไปเป็นในส่วนของการันตี SSR 1 ตัวนะครับซึ่งถ้าเราได้ SSR ตัวที่ไม่เคยได้เนี่ยมันก็จะได้เป็น1ตัวเลยหรือถ้าได้เป็นเศษตัวซ้ำเนี่ยมันก็จะได้30เศษนะครับ ซึ่งมูลค่า1ตัวเนี่ยจะอยู่ที่ 2,500 หยกนะครับมูลค่าก็จะอ้างอิงจากร้านค้าอุราฮาระเหมือนเดิมนะครับ1เศษ50 1ตัวก็50เศษใช่ไหมครับก็ 2,500 หยก แล้วพอรวมกันแล้วเนี่ยมูลค่าทั้งหมดที่เราจะได้จากมันก็จะประมาณ 9,764 หยกครับซึ่งมันก็จะเยอะกว่าที่เราเสียไป 7,800 นะครับแต่ว่าข้อพิจารณาของมันก็คือ เราจะได้เป็นเศษชุนซุยนะครับ ไม่ใช่เศษแดง ก็คือเอาไปอัพได้แค่ชุนซุยอย่างเดียว แล้วก็เศษ SSR 20 เศษ อันนี้เลือกตัวได้ อันนี้ไม่มีปัญหาครับ ส่วนอันที่ 3 เรื่องการันตีเนี่ย คือว่าเราอาจจะได้เป็นแค่ตัวซ้ำได้แค่เศษ แล้วก็เศษตัวนั้นอ่ะ เราจะใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งถ้าได้เป็นตัวซ้ำเลย เราก็จะตีมูลค่ามันเป็นแค่ 1,500 หยกเองนะครับ ในตรงนี้ก็จะกลายเป็นแค่ 8,700 หรือว่า SSR ที่เราไม่เคยได้เนี่ย เราจะได้ตัวที่เราต้องการหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งโดยรวมเนี่ยมองในมูลค่าเนี่ยมันได้เยอะกว่าก็จริงนะครับ แต่ผมมองว่าความคุ้มค่าทั้งหมดนะครับ กับการเสีย 7,800 หยกแล้วได้มาของแบบนี้มานะครับ ผมคิดว่ามันยังไม่คุ้มค่ามากเท่าไหร่นะครับ สมมุติเราเป็นสายฟรีหรือสายเติมน้อยเงี้ยครับ เราก็ควรเก็บหยกไว้ในตู้ต่อๆไปเพื่อเอามาทำสัมพันธ์ หรือว่ารอตัวที่เราชอบแล้วเราจะได้เล่นอัดมันหนักๆอะไรงี้จะดีกว่านะครับ หรือว่าถ้าใครชอบชุนซุยชอบเล่นชุนซุยชอบมากๆเป็นตัวอวยเลยอย่างงี้ก็อาจจะสุ่มเพิ่มไปเลยก็แล้วแต่นะครับ แต่โดยส่วนตัวหรือให้แนะนำก็คือไม่ควรสุ่มเพิ่มครับ ควรสุ่มแค่ 50 ครั้งพอ แล้วก็เก็บหยกไว้ในตู้ถัดๆไปนะครับ ในส่วนของตู้ชุนซุยก็จะประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ